สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ตำน้ำพริกปลาดุกอีกแล้ว ก็หากันแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ เตรียมผักใส่อันผ้าถาดข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ นี่ก็จะมีผักถั่วพูนะคะ ทุกคน ถั่วพู โหระพานะคะ นี่ อันนี้ก็มะระลูกใหญ่เลย ปาดเอานะคะทุกคน ปาดกินจักครึ่งนึงนะ ปาดกินจักครึ่งนึงนะคะทุกคน เฮาก็สิเลาะเอาแต่เนื้อมันนะ เลาะเอาแต่เนื้อมันเด้อพี่น้องนะคะ เลาะเอาเปลือกเพิ่นนั่นละ กรอบๆ โลด แทรกมาจากตู้เย็นใหม่ๆ เลยนะคะ กรอบแฮงพี่น้อง กรอบแฮง ซื้อมาว่าสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสู่ลูกสู่เต้ากิน ก็ทันได้เฮ็ดอยู่ มื้อนี้ล่ะ ไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีนสู่ลูกกินเนาะจ้ะเนาะ เว้ากันแล้วกันคืนนะคะ นี่ก็สิมาเป็นผักคะน้าลวก ลวกไว้แล้วล่ะ ผักคะน้าของเฮานะทุกคน อ่อนๆ โลดผักคะน้าลวกนะคะ ยอดอ่อนๆ กำละ 10 บาท กำใหญ่ๆ ต้นๆ นี่นะคะ เรียบร้อย หอยสังข์นะคะทุกคน เดี๋ยวสาวเดือนสิมาเมี้ยนครัวเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่ทันได้เมี้ยนครัวเมี้ยนหยังดอกนะคะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินซะก่อน แต่งพาข้าวพาน้ำกินซะก่อนนะคะเนาะ ติบข้าวเฮาก็เรียบร้อยแล้ว นึ่งข้าวเป่าไฟเรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งนะคะ สุดยอดอลังการ งานก็ต้องสร้างคือเก่าคือเดิม ไปเด้อ ไปกินข้าวนำกัน แซ่บคือเก่านะคะทุกคน โอ้ เสียงแมวฮ้อง แมวน้อย เสียงแมวน้อยฮ้อง เสียงแมวน้อยฮ้อง พี่น้องปะ เอาพาข้าวไปในห้องเฮา เสียงแมวน้อยฮ้องอยู่หลังครัว แมว แมว แมวอยู่ ตอนนี้ก็ปั่นผ้าไว้เด้พี่น้อง ปั่นผ้าปั่นแพรไว้ว่าสิปั่นแล้วก็จัดการมื้อนี้นะ รอบสองมื้อแล้วบ่ได้ปั่นผ้าปั่นแพรแล้วจ้ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวสาวเดือนออกไปเอาติบข้าวก่อนพี่น้องไป เอาติบข้าวกัน อยากมืดๆ จักหน่อย ไฟก็เปิดบ่ได้ห้องนี้ก็ได้นะ ไฟมันเสียตั้งแต่มาอยู่ตอนใหม่ๆ แล้ว พ่อใหญ่กลุ่มซ่อมอยู่ มันก็ซ่อมบ่ได้ ตรงเราพยายามเฮ็ดว่าซั่น ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเราสิไปซื้ออุปกรณ์แบบใดมาเฮ็ดอีก บ่รู้จั่งใดนะ ไฟ ไฟบ่ติดเลย มันเลยบ่สว่างบ่ไสวเลยนะคะ มันเสีย เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไป พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า